สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะแอนมาอยู่ที่สำนักงานการบินไทยสาขาสีลมนะคะ มาดูเรื่องที่เขาว่าเด็ดว่าดีนั่นก็คือปาท่องโก๋ของครัวการบินไทยค่ะ จะดีแค่ไหนดูจากแถวนะคะ ต่อแถวกันยาวมากเลยทีเดียว นี่ก็คือสังขยามันม่วงค่ะ ที่มีขายที่สำนักงานของสาขาสีลมเท่านั้นนะคะ ไปที่อื่นไม่ได้นะ ต้องมาที่นี่
กินครั้งหนึ่งบนเครื่องครับก็ก็ประทับใจครับผม
มันมีความละมุนแล้วมันก็ต่างจากที่อื่นเพราะมันมีมันม่วงค่ะ
ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับปาท่องโก๋สูตรเด็ดของการบินไทยค่ะ ในถุงเนี่ยก็จะมีปาท่องโก๋อยู่สามตัวใหญ่ๆ นี่นะคะ แล้วก็มีดิฟที่เป็นมันม่วงหรือว่าสังขยาเจ้าจำปีนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ดูหน้าตากำลังร้อนๆเลยค่ะ เขาบอกว่าแป้งที่ใช้ทำปาท่องโก๋เนี่ยเป็นแป้งเค้กแล้วก็สัมผัสเนื้อสัมผัสเนี่ยจะแบบกรอบนอกนุ่มใน จริงหรือเปล่าต้องลอง ขออนุญาตจิ้มอร่อยจริง มามาลอง